ไปดูการตัดตัวนะครับ
อ่ะผม
ยี่สิบสี่ผู้เล่นนะครับ
ครับ
จาก สามสิบ คนออก หก คนนะครับ เดินทางสู่อุซเบกิสถานในค่ำคืนนี้ครับ
อืม ครับอ่ะไล่เลียงนะครับประกาศรายชื่อ ยี่สิบสี่ นักเตะนะครับที่เดินทางไปอุซเบกิสถานนะครับพี่ปูผู้รักษาประตูตามคาดเลยนะครับสามคนนะครับนพพลละครพลสุพนัสสวดทรงแล้วก็เกียรติพลอุดมนะครับ
ครับ อืม ครับ
กองหลังกฤษดากาแมนนะครับทรงชัยทองฉ่ำโจนาธานเข็มดีวันชาติชูสงที่ว่ามีข่าวว่าอาจจะมีอาการบาดเจ็บไม่เจ็บนะครับฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ยานิกนัสบอมนะครับนาคินวิเศษชาติแล้วก็นิโคลัสมิเคลสันนะครับสำหรับกองหลังขณะที่กองกลางครับอิรฟานดอเลาะปุระเชษฐ์ท่อสนิทพี่ปูจากเมืองทอง
อืม ครับ
เบียดเข้ามานะครับจักกิจพลพลยังเหนียวแน่นมาก
อืมๆ อืม
นะครับเอกนิษฐ์ปัญญาธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับเบนจามินเดวิดชานรงค์พรหมศรีแก้วแล้วก็ชยพิพัฒน์สุวรรณเภสัชนะครับกองหน้านะครับสุพนัทเหมือนตาวันนี้เพิ่งยิงสดๆร้อนๆนะครับกรวิทย์ทัศาอาชิตพลคีดีลมสิทธิโชคพาโสแล้วก็แพทริกกุสซับสั้นนะครับผมไล่เรียงรายชื่อคนที่หลุดพี่ปูผู้รักษาประตูเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับวรวุฒิสุคุณากับโสพลวิทย์รักญาตินะครับขณะที่แบ็คขวาของโคราชนะครับทิติทุมพรหลุดนะครับเซนเตอร์ฮาฟเนี่ยหลังจากที่ชนภัทรบัวพันธ์มีอาการบาดเจ็บก็เรียกอนุศักดิ์ใจเพชรเข้ามาแล้วก็หลุด
ครับ อืม ครับ อืม ๆ ครับ อืม ครับ
นะครับขณะที่กองหน้าวันนี้หลุดสองคนพี่ปูเราเคยคุยกับโค้ชโย่งโค้ชโย่งบอกว่าอยากเอากองหน้าไปเยอะๆนะครับแต่ว่า
อืม อืม อืม
พอเห็นรายชื่อครั้งนี้เนี่ยเอาไปห้าคนก็ถือว่าเยอะแล้วนะพี่ปูจากเจ็ดเอาไปห้านะครับตัดธีรศักดิ์เผยวิมายของท่าเรือแล้วก็มามาเซลตะวันซิกฮาร์ดพี่ปูหลายคนเลยตกใจว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ครับ อาอืม ครับ อืม ครับ อืม
ทำไมทำไมตัดซิกฮาร์ดเรียกลูกครึ่งเข้ามาเดินทางมาไกลด้วยมาร่วมซ้อมด้วยนะครับ
อาอะฮะ ครับอืม
ก็สุดท้ายก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บพี่ปูความฟิตไม่พออืม
ครับ ครับ เห็นบอกว่าเรื่องของ เรื่องของความฟิต เรื่องของน้ำหนักด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งเจ้าตัวก็
ใช่
ก็คงจะยอมรับว่ายังไม่พร้อมเท่าไรนะครับ
อืม
อะ ซึ่งถามว่าในบรรดาทั้งหมดเนี่ยนะครับที่ตัดตัว ผมว่าถ้ามองจากตรงนี้แทบจะไม่มี เอ่อ ผู้เล่นคนไหนที่ถือว่าเหนือความคาดหมายแต่อย่างใดนะครับ เอาผู้รักษาประตูก่อนนะครับ โสพลวิทย์ญาติกับวรวุฒิสุขุมาก็ต้องยอมรับว่าทั้งประสบการณ์ทั้ง
ครับ
ดีกรี หรือว่าการที่คุ้นเคยกับการเล่นในทีมชุดนี้ ก็เป็นรองนพพลละครพลสุพนัทสวดทรง หรือว่าเกียรติพลอุดมพอสมควรนะครับ อ่ะเอาไปสามคนก็ตัดสองคนนั้นก็
ครับ
ก็ไม่ ไม่ได้เป็นเรื่องยากอะไรนะครับ เกมรับนะครับ กองหลังนะครับ ชนภัทรบัวพันธ์ก็มีอาการบาดเจ็บเนาะนะครับ
ใช่ครับ
ทิติชุมพร ทิติชุมพรก็ดูเหมือนจะเป็นคนหนึ่งที่ ที่อาจจะตัดด้วยตำแหน่งหรือว่าด้วยแท็กติกนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่ง
อืม
ที่โดนตัดไปก็คือ อนุศักดิ์ใจเพชรนะฮะอ่ะก็น่าจะได้ลองได้ลองดูตั้งแต่ซีเกมละแล้วก็รวมไปถึง
ใช่ อืม
ในเกมล่าสุดที่เล่นกับฮ่องกงนะฮะ
ครับ
อ่ะตรงกลางตรงกลางไม่ตัดใครเลยนะครับถือว่าเป็นดีมทีม
ใช่ใช่
เป็นดีมทีมมากนะครับ
เอาไปแปดคนพี่ปู กองกลาง
อืมอืม
เอาไปเยอะมากนะครับ
ครับ
คือแบ็คขวาอย่างที่ติทุมพรเนี่ย ฟอร์มดีกับโคราชนะครับ
ฮะ
แต่ว่าพอมีนิโคลัสมิเคลสันเข้ามาพี่ปู แล้วก็นาคินวิเศษชาติที่เคยเล่นอยู่
อืม
ก็คงเบียดไม่ได้
ครับ
ตรงนี้ก็ต้องยอมรับ
อืม ครับ ขณะที่แนวรุกนะครับธีรศักดิ์เผยพิมายหลุดนะครับแล้วก็
อืม
มาเซลซิกฮาร์ดอย่างที่เราเราพูดกันไปเมื่อกี้นี้นะครับคนอื่นๆนะครับ ในแนวรุกนี่ก็สุพนัทเหมือนตาวันนี้เพิ่งจะยิงในโตโยต้าลีกครับนะครับกรวิทย์สานะฮะ แพทริกกุสตัฟสันแพทริกกุสตัฟสันขอลากลับไป
ใช่
สวีเดนนะ ไปบ้านกลับบ้านเพราะ คุณพ่อป่วยใช่ไหมฮะ
อ่า เป็นมะเร็ง มะเร็งที่สมองนะพี่ปู
อืม
รู้สึกว่า
ครับอ่าฮะ
ด่วนพอสมควร ก็ทางคุณแป้งนวลพรรณล่ำซำบอกว่าเดี๋ยวขอดูแลแล้วกัน
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่อุซเบกิสถาน
อืมอันนี้น่าเห็นใจนะครับเพราะว่าเอ่อพอกลับมาจากซีเกมก็ก็เข้าแคมป์แล้วก็ซ้อมอยู่กับเพื่อนร่วมทีมเลยนะครับอ้าวก็ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันที่อุซเบกิสถานถ้าพร้อมไม่พร้อมยังไงมันก็ยังมีในเรื่องของอ่าการเล่นก็ยังมีตัวอื่นอยู่พอสมควรนะครับมีอาชิตพลมีสิทธิโชคพาโสมีกรวิทย์มีสุพนัทนะฮะอ่ะก็ไปดูแลคุณพ่อก่อนนะครับน่าเห็นใจสำหรับแพทริกกุสตัฟสันนะครับเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเราเดินทางไป
อืม อืม ครับ
ที่ อุซเบย์นะครับ
อุซเบย์
ไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบสี่นะประกาศรายชื่อยี่สิบสี่จริงแต่ว่าจะมีผู้เล่นคนอื่นๆอย่างเช่นโจทานเข็มดีที่จะไปไปเจอกันที่อุซเบย์เลยใช่ไหม
ครับ อุซเบย์ ครับ
อ่ามีหนึ่งใช่ไหมฮะหนึ่งจะอ่าชานรงค์พรหมศรีแก้ว
ชานรงค์
อ่า
ใช่ครับ
มีสิทธิโชคพาโส
สิทธิโยภาโส
อ่านะครับแล้วก็แพทริกกุสตัฟสันอีกคนหนึ่งนะครับที่จะไปเจอที่อุซเบย์เลย
ใช่ครับ ครับ
อือฮึ
ใช่ครับ คืนนี้เที่ยวห้าทุ่มนะครับ ห้าทุ่มก็ไปถึงประมาณตีห้า หนึ่งไฟท์แล้วก็พรุ่งนี้อีกแปดโมงเช้าไปถึงสักประมาณสองโมงกว่าเกือบสามโมง
ครับ
อีกหนึ่งไฟท์ไปกันสองเที่ยวนะครับ
อืม อ้าว
อืม
เอ่อมีคนคอมเมนต์บอกว่าแพทริกไปไม่ได้แล้วครับเพราะว่าครอบครัว เอ่อติดโควิดด้วยเอาไปไม่ได้หมายถึงว่า กลับไปสวีเดนไม่ได้หรือว่า
กลับไป กลับไป
กลับจาก
เออ กลับไปไหน
สวีเดนไปอุซเบย์ไม่ได้ อ่ะแพทริกไม่น่ากลับแล้วครับเพราะว่าทางครอบครัวติดโควิด นั่นหมายถึงว่าไม่กลับไปที่สวีเดนใช่ไหมฮะอ่ะใครมีอัปเดตยังไงบ้างอ่ะแจ้งกันเข้ามานะครับอ่ะมีแต่คนบอกว่าแพทริกกลับไม่ได้แล้วครับแพทริก
อ่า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  ครับ
อ๋อไปพร้อมเพื่อนคืนนี้เลยเอาโอเคคุณมิลินดา
อ่าดีอ่าครับ
ก็คงจะกลับไปเจอครอบครัวไม่ได้เพราะว่าแม้ว่าคุณพ่อจะจะไม่สบายแต่ว่าถ้ากลับไปแล้วทางครอบครัวเป็นโควิดอยู่ด้วยก็เลยอ่ะไปกับทีมเลยแล้วกันอันนี้ก็
อืม ครับ
เอาใจช่วยเอาใจช่วยนะครับเป็นกำลังใจให้ในภาวะแบบนี้นะครับเขาก็คงจะต้องการกำลังใจอยู่พอสมควรเอาเป็นว่านะครับเอาเป็นว่าเอ่อ ทั้งหมดทั้งมวลไปกัน ยี่สิบเอ็ด คนเท่ากับวันนี้ ยี่สิบเอ็ดคนนะฮะ
ครับ อืม
ก็ยังเหลือที่จะตามไปอีกนิดหน่อยนะครับทั้ง
ใช่
สิทธิโชคภาโสนะครับชานรงค์พรหมศรีแก้วแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือโจนาธานเข็มดีนะฮะ
โจนาธานเข็มดี
ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดนะครับ